รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัยครับ
แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ
สวัสดีครับทิกเกอร์จอมป่วนครับ
สวัสดีครับ และอันเพียงค่ะแม็กเมียวเหมียว
วันนี้นะครับพวกเรารายการ
ทิกเกอร์โชว์
ทิกเกอร์โชว์
ทิกเกอร์โชว์ครับมาพบกับเด็กๆทางบ้านอีกแล้วนะครับวันนี้ทิกเกอร์นะครับมีของเล่นการละเล่นไทยๆครับจะมาสอนให้กับน้องแม็กครับเพื่อนจากต่างแดนเป็นอะไรครับ
กลา
นี่วันนี้จะมาสอนน้องแม็กเดินกะลาครับ นี่นะครับเป็นของเล่นของเด็กไทยครับอันนี้เรียกว่าอะไรครับทิกเกอร์
กะลา
กะลาครับจะเป็นการละเล่นที่เขาเรียกว่าเดินกะลาแม็กเคยเห็นไหมครับ
ไม่เคยเห็น
แล้วเล่นเป็นไหมครับ
เล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็นเดี๋ยวทิกเกอร์จะสอนให้แม็กเล่นเป็นโอเคไหมครับ
โอเคครับ
อ่าโอเคไปเลยครับแม็กพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วป้าใส่หน้ากากเอาไปไปเดี๋ยวดูแม็กครับจะเล่นเป็นหรือเปล่า
ใส่หน้ากาก เลี้ยงจากโตไปเล็ก
ก่อนขั้นแรกอะ
อ่าทิกเกอร์บอกถอดรองเท้าต้องถอดรองเท้าก่อนครับ อ่าต้องถอดรองเท้าไว้ก่อน
โป้มาเยี่ยม
นี่นี่ทิกเกอร์สอนแล้วครับ
โป้ไม่เยี่ยมสองข้าง
ตอนนี้ทิกเกอร์กำลังอธิบายวิธีการเล่นครับ ตอนนี้นะครับทิกเกอร์พร้อมแล้วแม็กพร้อมไหมครับ พร้อมครับเดี๋ยวมาดูนะครับแม็กต้องคอยดูให้ดีนะครับว่าทิกเกอร์เล่นยังไงแม็กแม็กจะได้เล่นได้โอเคไหม ครับอ่าและทิกเกอร์พร้อมไหมครับ
เอาละครับ
ไปเลยทิกเกอร์ลองเดินให้ดู นี่ทิกเกอร์เดินได้นะครับนี่เป็นของเล่นไทยๆครับเดี๋ยวมาดู แม็กนะครับเพิ่งเคยเห็นแล้วจะเล่นเป็นหรือเปล่า <laughs> อ่าอ่ามาดูเดี๋ยว เดี๋ยวแม็กอ่านี่นี่แม็กจะลองเล่นแล้วครับ
และสบายเลย
<laughs> ดูแม็กดูแม็ก ช่วยหน่อยทิกเกอร์ช่วยหน่อยครับอ่าดูดูครับ
นี่
อ่าตอนนี้ทิกเกอร์กำลัง <laughs> นี่ครับถ้าคนไม่เคยเล่นครับก็จะรู้สึกว่าเล่นยากหน่อยครับนี่ดู
เล่นยาก
เล่นยากแม็กบอกเล่นยากครับ โอ้ย <laughs> เด้งหน้าเด้งหลังนะครับตอนนี้อ่าเดินได้ไหมลูกเดินได้ไหม อ่าทิกเกอร์ประคองด้วยทิกเกอร์ อ่าอ่าทิกเกอร์บอกค่อยๆเดิน
เข้าไป
โอ้โห ช่วยจับเลยครับ <laughs> ตอนนี้แม็กไม่เดินหน้าแล้วครับเดินถอยหลังอย่างเดียวเลย อ่า แหมทิกเกอร์กำลังอธิบายโอ้ ทิกเกอร์กำลังอธิบายวิธีการเล่นครับ ตอนนี้ครับผ่านเวลาผ่านไปแป๊บหนึ่งน้องแม็กซ์ส่ายหัวแล้วครับเดี๋ยวมาถามความรู้สึกน้องแม็กเล่นยากไหมครับ
เล่นยากสุดๆครับ
น้องแม็กบอกว่าเล่นยากสุดๆเลยครับ โอ้อะไรออนเล่นให้ให้น้องดูหน่อยลูกไลออนเล่นให้น้องดูหน่อย
ไปแล้วนี่ไง
เชือกพันเลยครับเชือกพัน อ่าเดี๋ยวไลออนเล่นให้ดูเอาแม็กคอยดูให้ดีนะครับแม็กดูให้ดีแม็กดูให้ดี แม็กยืนใกล้ๆไลออนลูกแม็กแม็กเข้าไปใกล้ๆอ่าคอยดูคอยดูพี่ไลออนเล่นนะ
ค่อยเดิน
อ่าเห็นไหมครับทิกเกอร์บอกค่อยๆเดินนี่นี่ไลออนเดินได้ออนก้าวสั้นก้าวสั้นๆ แม็กงงนะครับดูแม็กแม็กงงไลออนเดินได้
พี่เลออนเล่นได้ยังไง
เซ็งแม็กเซ็งดูหน้าแม็กครับ
ได้แล้ว พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ
แม็กไปกันดิ
นี่
อยากลองอีกแม็กอยากลองอีกอ่ะอ่ะทิกเกอร์ทิกเกอร์ให้แม็กลองอีกที ยังข้องใจอยู่เมื่อกี้ ถามบอกว่าไลออนเล่นได้ยังไง ยังสับสนอยู่ครับ
สับสนอยู่
คลิปนี้นะครับถือว่าเป็นการส่งเสริมครับของเล่นไทยๆครับนี่นะโอ้เดินได้แล้วเดินได้แล้วช้าๆลูกช้าๆ โอ้โอ้เคล็ดลับคือการดึงเชือกครับดูน้องแม็กครับเขาจะดึงเชือกสูงเขาเลยจะเลยเดินเดินลำบากหน่อยครับ อ่าเริ่มคล่องแล้วครับเริ่มเริ่มพอได้แล้ว
อ่ะโอเค
เผื่อเขากลับไปที่อ่าที่บ้านเขาครับเขาจะได้เอาไปเผยแพร่วัฒนธรรมของบ้านเราได้ด้วย
โหของอ้อนวิ่งได้
<laughs> และในวันนี้นะครับพ่อให้ทิกเกอร์กับไลออนครับสอนน้องแม็กเล่นเดินกะลาครับเป็นของเล่นไทยๆนะครับแม็กเล่นสนุกไหมครับวันนี้ สนุกไหมครับ
ครับ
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 แม็กยังงงๆอยู่ครับ เอาโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แต่ดูอ้อนวิ่งนะพ่อ